ฉันชอบกินแมงสาบ รัก หรือจะตะขาบหนู เพื่อนหนูไม่อยู่หรอกลูก เจ๊เห็นเขาไม่กลับห้องมาหลายวันแล้วสงสัยคงจะเครียดหนีไปบวชแล้วมั้ง
อ๋อครับ
เอาจริงๆนี่อยากจะเมาเรื่องเพื่อนเรามาตั้งหลายรอบแล้วเพื่อนเราอ่ะมีมือที่สามเข้ามาข้องเกี่ยวไหมเจ๊เข้าใจนะเดี๋ยวนี้คนเราอ่ะมันสันดานไม่ดี มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวว่าไหมว่าไหม หรือไม่ใช่
ไม่หรอกครับ
เหรอแต่ก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเจ๊เมาอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเรื่องซีรีส์ของเราอ่ะที่เล่นกับน้องเมฆ เจ๊ชอบมากเลยภาคต่อของหนังสือ หนังสืออะไรนะร่วมรักใช่ไหมเป็นภาคต่อของหนังสือร่วมรุ่นเอาจริงๆให้เจ๊ไปร่วมด้วยได้ไหม
ครับ
สงสัยจะไม่ได้ ตามนั้นแหละเพื่อนไม่อยู่กลับไปเถอะ เคาะไปเขาก็ไม่มาหรอก
ครับ
บอกเพื่อนด้วยนะคนชื่อเมฆอ่ะเจ๊ชอบ ไม่ค่อยแจ่มใสเลยนะช่วงนี้ ไปไปไป เจ๊ว่ามันต้องใช่แน่ๆเลยอีพวกสันดานไม่ค่อยดีชอบแทรกกลางระหว่างคนอื่นเขา แต่เราก็ไปแทรกกลางหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไรหรอก